ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 571 ผู้หญิงไร้ยางอาย เสี่ยวจิวเอ๋อมองนางด้วยสายตาที่รังเกียจ ในเมื่อขาข้างที่สามของเขากรุบกรอบและน่ากินขนาดนั้นทำไมนางไม่กินเองเลยล่ะ กู้ชูหนวนยิ้มแล้วพูดว่าข้าอยากเก็บอาหารอร่อยไว้ให้เจ้าไง ขอเธอของอร่อยแบบนี้ข้าไม่มีบุญที่จะกินหรอกนะขาข้างที่สามเจ้ากินเองเถอะ ส่วนที่เหลือก็ให้ข้า จิจิจิขาข้างที่สามที่นุ่มขนาดนี้เจ้ากลับรังเกียจงั้นเหรอช่างเถอะข้าทำเป็นเนื้อตากแห้งแล้วเก็บไว้กินเองดีกว่าวันไหนหิวแล้วยังเอามากินเป็นของว่างได้ด้วย เวินเซาหยีไม่เข้าใจที่เสี่ยวจิ๋วเอ๋อพูดแต่ฟังจากที่กู้ชูหนวนพูดนั้นเขาก็พอจะเข้าใจความหมายในนั้นแล้วบ้าง ฟังคำพูดสกปรกไม่มีบรรยาบรรณอย่างของกู้ชูหนวนเวินเซาหยีก็รู้สึกปวดหัวเป็นระยะ จนกระทั่งตอนนี้เขาถึงเข้าใจว่าทำไมทุกครั้งที่เย่จิงหานอยู่กับกู้ชูหนวนถึงได้โมโหจนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ถ้าทางเสเพลอย่างนางแบบนี้ไม่ว่าใครก็ทนไม่ไหวกันทั้งนั้น กู้ชูหนวนเตะเวินเซาหยีที่บาดเจ็บสาหัสนี่ตอบมาสิ เจ้าจะไปหาอาหารอร่อยไหมคิดดีๆแล้วค่อยตอบข้านะ เวินเซาหยีขยับตัวเล็กน้อยแต่เพราะบาดเจ็บหนักเกินไป บวกกับที่จุดฝังเข็มทั่วร่างกายของเขาถูกผนึกด้วยเข็มทองของกู้ชูหนวนตอนนี้อย่าว่าแต่ลมปราณเลยแค่เดินก็ลำบากแล้ว เขาไม่ได้ตอบอะไรแต่แค่ลุกขึ้นมาอย่างยากลำบากออกไปตามหาของกินด้วยร่างกายที่หนักอึ้ง กู้ชูหนวนลูบคางเชื่อฟังขนาดนี้เชียว เสี่ยวจิวเอ๋อก็มองนางด้วยสายตาที่ดูถูก เจ้าเอาแต่ขู่เขาแบบนี้เขาจะกล้าไม่ทำตามได้ยังไงถ้าขาข้างที่สามถูกเจ้าเอาไปทำเป็นเนื้อตากแห้งจริงๆงั้นก็คงขายหน้าแย่ อย่างมากข้าแค่เอาขาข้างที่สามของเขาทำเป็นเนื้อตากแห้ง แต่เจ้ากลับอยากกินจนไม่เหลือซากกระดูก อย่างมากข้าแค่กินเข้าขมบลงไปทั้งตัว เขาไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำถ้าเจ้าตัดขาข้างที่สามของเจ้าออกมาทำเป็นเนื้อตากแห้งงั้นเขาก็จะต้องแบกรับความอับอายทั้งชีวิต เจ้าว่าอย่างไหนร้ายแรงกว่ากัน กู้ชูหนวนหยักหน้าแล้วพูดเป็นตุเป็นตะว่าเหมือนจะใช่นะเวินเซาหยีดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีมาก ถ้าตอนเขาแบบนั้นรุนแรงกว่าการฆ่าเขาเสียอีก เจ้ายังนิ่งอยู่ยายยังไม่รีบไปเก็บฟืนมาอีก ไม่มีฟืนจะย่างเนื้อได้ยังไง เจ้าตกลงจะย่างหมูให้ข้าไม่ควรเป็นเจ้าที่ไปเก็บฟืนเหรอ ใครเป็นเจ้านายกันแน่ กู้ชูหนวนดึงหางของเสี่ยวจิวเอ๋อขึ้นมาคว่ำลงตรงหน้าตัวเอง เสี่ยวจิวเอ๋อสายหางไม่หยุดอยากขัดขืนออกจากการควบคุมของนาง นายท่านรังแกงู ไม่ได้กินซุปงูมานานแล้วอยากลองชิมดูจัง โดยเฉพาะกินซุปงูท่ามกลางหิมะพลางชื่นชมบรรยากาศไปด้วยฟอฟอ เสี่ยวจิวเอ๋อแยกเขี้ยวเลี้ยวหนีออกไปอย่างเศร้าหมองไม่รู้ว่าด่าอะไรของมันอยู่ กู้ชูหนวนยิ้มเล็กน้อยหาที่ไม่โดนลมเริ่มก่อกองไฟขึ้นมา เสี่ยวจิวเอ๋อกลับมาเร็วมากใช้เวลาไม่นานก็เก็บฟืนมาได้แล้ว เวินเส้าหยีออกไปนานมากในตอนที่นานจนนางคิดว่าเวินเส้าหยีหลงทางนั้นเขาก็เอากระต่ายสองตัวกลับมา สีหน้าของเขาซีดเซียวริมฝีปากซีดจนไม่เห็นเลือดร่างกายหนาวจนสั่นคลอน เสี่ยวจิวเอ๋อร้องฟ่อๆอย่างไม่พอใจแค่สองตัวเองเหรอยังไม่พอกินเลย อย่าได้คืบแล้วจะเอาศอกอีกที่แบบนี้หาอาหารได้ก็ไม่เลวแล้ว กู้ชูหนวนกำลังจะบอกให้เขาเอากระต่ายไปถอนขนทำความสะอาดภายในเห็นเวินเส้าหยีแทบจะหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ไม่แกล้งเขาอีก ไม่นานกู้ชูหนวนก็ย่างเนื้อกระต่ายเสร็จกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 572 เป็นผู้หญิงกันหมด ไม่รอกู้ชูหนวนเอาเนื้อกระต่ายที่ย่างเสร็จลงเสี่ยวจิวเอ๋อก็อ้าปากขมวบเข้าท้องทันที เสียงกรอบแกรบดังขึ้นอีกครั้งกระต่ายอีกตัวหนึ่งก็ถูกมันกินลงไปแล้ว เสี่ยวจิวเอ๋อร้องออกมาอย่างพึงพอใจส่ายหางอย่างมีความสุข มันหันกลับไปมองกู้ชูหนวนอย่างน่าสงสาร กระต่ายย่างสองตัวเองไม่พอกิน กู้ชูหนวนควานหาของในแหวนมิติเอาอาหารที่เป็นเนื้อออกมาทั้งหมด เสี่ยวจิวเอ๋อดีใจก้มหน้ากินใหญ่ อาหารในแหวนมิติมีไม่มากเสี่ยวจิวเอ๋อก็ยังกินเยอะอีกมีเท่าไหร่กินเท่าไหร่ไม่เคยปฏิเสธเลย กู้ชูหนวนเหลือไว้แค่หมั่นโถไม่กี่ลูกกัดกินช้าๆเคี้ยวอย่างละเอียด จ๊อกจ๊อก ท้องของเวินเส้าหยีร้องขึ้นอย่างไม่เป็นเวลา กู้ชูหนวนเหลือบไปมองหิวเหรอเรียกพี่สาวสิข้าจะให้หมั่นโถเจ้ากิน เวินเส้าหยีเบือนหน้าหนีหลับตานั่งสมาธิ อื้มหอมจัง โดยเฉพาะหมั่นโถกินคู่กับเนื้อตากแห้ง นี่มันอาหารชั้นเลิศชัดๆนายท่านเสี่ยวจิวเอ๋อก็จะกินเหมือนกันเสี่ยวจิวเอ๋อเลื้อยมาหากู้ชูหนวนเลียปากอย่างโลภมาก ไสหัวไปอาหารเยอะขนาดนั้นยังอุดปากเจ้าไม่ได้อีก อุดไม่ได้หรอก เสี่ยวจิวเอ๋อชอบกินเนื้อ อุดไม่ได้เดี๋ยวข้าก็เก็บให้หมดเลย อย่าตอนนี้อุดได้แห่เสี่ยวจิวเอ๋อสายหางรวบอาหารทั้งหมดเอาไว้ ในใจก็คิดว่ากินอาหารพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเอาที่เจ้านายอีก กู้ชูหนวนเอาเนื้อวัวแห้งกับหมั่นโถไปล่อหน้าล่อตาเวินเส้าหยีไม่ได้กินอะไรเลย3 วัน 3 คืนเจ้าแน่ใจนะว่าไม่หิว เวินเส้าหยี นี่เป็นอาหารอันน้อยนิดที่ข้าเอามาจากแหวนมิติเชียวนะถ้าไม่กินมื้อหน้าไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่นะ เวินเส้าหยี มีศักดิ์ศรีขนาดนี้เชียวยอมอดตายก็ไม่ยอมกินอาหารของข้าเหรอก็ได้ยังไงคนที่หิวคือเจ้าไม่ใช่ข้าเสียหน่อยเสี่ยวจิ๋วเจ้ากินเยอะๆนะ พักผ่อนอีกหน่อยพวกเราก็จะได้ออกจากแคว้นคนแคระและเข้าสู่แดนเหนือสุดอย่างเต็มรูปแบบฟอฟอ นายท่านข้ากินหมดแล้วนะ ยังมีเนื้ออีกไหม ไม่มีแล้ว เนื้อวัวแห้งในมือท่านถ้าไม่กินแล้วเอาให้เสี่ยวจิวเอ๋อกินได้ไหม กู้ชูหนวนกลอกตาขึ้นบนแรงๆมันอยากเห็นเวินเส้าหยีหิมตายจริงๆสินะ ถึงแม้นางจะไม่ชอบเวินเส้าหยีแต่ก็ไม่อยากเห็นเขาอดตายทั้งเป็น ทันใดนั้น จุดสีแดงก็สว่างขึ้นในหิมะที่อยู่ไกลออกไป จุดสีแดงเรืองแสงเป็นสีเหลืองทองโดยขยายเป็นระยะกว้างล้อมรอบพวกนางจากทุกทิศทางและชัดเจนเป็นพิเศษในคืนที่มืดมิด ไปดูสิว่านั่นเป็นแสงอะไรกู้ชูหนวนพูด เสี่ยวจิ่วเอ๋อก็มีความคิดนี้เช่นกันเวินเส้าหยีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่าเป็นคบเพลิงของคนแคระ ไกลขนาดนี้ เจ้ารู้ได้ยังไง กู้ชูหนวนคิดหาทางออกไปเสียงที่ไพเราะน่าฟังของเวินเส้าหยีก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนีไม่รอดหรอก พวกเราถูกล้อมแล้วพวกเขาไม่มีอะไรมาก แต่มีคนเยอะมาก ระหว่างที่พูดนั้นคนแคระชูคบเพลิงมาล้อมพวกเขาเอาไว้อย่างแน่นหนา ถึงแม้กู้ชูหนวนจะเตรียมใจมาแล้วแต่ก็ตกใจเหมือนกัน คนพวกนี้เป็นคนแคระสินะ ทุกคนมีความสูงถึงแค่เข่าของนางเท่านั้น คนจำนวนหนาแน่นราวกับมดน้อยที่เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ พวกเจ้าเป็นใครทำไมถึงบุกรุกแคว้นของเรา คนที่มีนั้นเสียงดังมากดูการแต่งตัวเหมือนจะเป็นแม่ทัพแต่กู้ชูหนวนได้ยินแล้วกลับเป็นเสียงที่เบามากถ้าไม่ตั้งใจฟังดีๆคงไม่ได้ยินว่าพวกเขาพูดอะไรอยู่ ที่น่าแปลกใจคือคนพวกนี้เหมือนจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่573คนแคระเป็นกากเต้าหู้กันหมด กู้ชูหนวนคารวะแล้วพูดอย่างมีมารยาทว่าพวกเราแค่อยากไปแดนเหนือสุดไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินพวกท่าน หากมีข้อผิดพลาดอันใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แดนเหนือสุดนั่นเป็นสถานที่ปีศาจเจ้าจะไปทำอะไรที่นั่นอยากทำลายแคว้นคนแคระของเราหรือ สถานที่ปีศาจทำลายแคว้นคนแคระยายถึงพูดเช่นนี้เล่า ในเมื่อเจ้ารู้จักแดนเหนือสุดจะไม่รู้จักสถานที่ปีศาจหรือไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปแล้วไม่มีทางรอดออกมาได้แน่นอนแม่ทัพหัวที่นำทัพมาพูดประเด็นหลักไม่ได้พูดว่าจะทำลายแคว้นคนแคระยังไง มนุษย์ที่โง่เขลาไม่รู้อะไรแล้วยังริอ่านกล้าบุกแดนเหนือสุดอีก กู้ชูหนวนเลิกคิ้วเจ้าพูดอย่างกับว่าพวกเจ้าไม่ใช่มนุษย์งั้นแหละ บังอาจเจ้ากล้าพูดเยี่ยงนี้กับข้าได้อย่างไรทหารจับตัวคนพวกนี้เอาไว้ คำสั่งออกไปคนแคระก็พุ่งเข้ามาบ้างก็กอดขาบ้างก็ดึงแขน กู้ชูหนวนคิดว่าพวกเขามีทักษะการต่อสู้เสียอีกไม่คิดว่าคนแคระพวกนี้ไม่เพียงแต่ไม่ต่อสู้ไม่เป็นแถมยังอ่อนแอมากด้วย นางแค่สะบัดคนแคระพวกนี้ก็ถูกสะบัดออกไปไกลจนกระอักเลือดตายตาไม่หลับ เจ้า มันโหดเหี้ยมมากกล้าฆ่าชาวบ้านของพวกเราได้ยังไงพวกเราจะฆ่าเจ้าซะ คนแคระพุ่งโจมตีเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุด กู้ชูหนวนมองดูมือตัวเองอย่างตกตะลึง นางไม่ได้ใช้แรงด้วยซ้ำคนพวกนี้ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วนี่ตั้งใจจะเรียกร้องค่าสินไหมจากนางหรือไง หลังจากที่นางสะบัดออกไปเบาๆหลายครั้งคนพวกนั้นก็ต่างกระอักเลือดบาดเจ็บสาหัสกันหมดอย่างที่คาดการเอาไว้ ทำเอากู้ชูหนวนเกรงใจที่จะโยนพวกนางออกไปแรงๆ แต่คนแคระพวกนี้กลับไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณแต่ละคนเข้ามารุมกัดขาของนางแรงๆนางก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะ กู้ชูหนวนพูดอย่างโมโหว่าปล่อยเดี๋ยวนี้นะถ้ายังไม่ปล่อยอีกอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจล่ะ ข้ารู้ว่าเจ้าเก่งพวกเราก็รู้ว่าพวกเราสู้เจ้าไม่ไหว เจ้าเก่งจริงก็ฆ่าพวกเราให้หมดสิ คนแคระมากมายถือคบเพลิงวิ่งเข้ามากันทั่วทุกสารทิศเป็นพันหมื่นคนไม่สิน่าจะเป็นแสนคนได้ ให้ตายสิ ในที่สุดนางก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเวินเซาหยีถึงบอกว่าแคว้นคนแคระบุกยาก ใช่ว่าจะสู้พวกนางไม่ได้แต่หากสู้ขึ้นมาจริงๆคงได้เลือดไหลเป็นแม่น้ำมือก็จะเปื้อนเลือดของพวกนางด้วย นายท่านเสี่ยวจิวเอ๋อเข้าไปช่วยแล้วฟอฟอ หยุดเจ้าอย่าขยับ อยู่กับที่นั่นแหละ เสี่ยวจิวเอ๋อแรงเยอะมากนางไม่ได้ใช้แรงอะไรคนพวกนี้ก็ล้มลงกันแล้วนุ่มกว่าเต้าหู้เสียอีก ถ้าเสี่ยวจิวเอ๋อลงมือจริงที่นี่คงไม่ใช่แค่เลือดไหลเป็นแม่น้ำแน่ ค่าค่าค่า ค่าค่าค่า พวกคนแคระถือคบเพลิงกับมีดใหญ่แล้วตะโกนพร้อมกันจนดังสนั่นลั่นไปทั่ว กู้ชูหนวนโกรธจนควันออกหู นางเจ็บขาจนจะตายอยู่แล้วแต่สะบัดยังไงก็สะบัดไม่ออกแต่ละคนอย่างกับตุ๊กแก แล้วมองเวินเซาหยีเขาแค่นอนพิงต้นไม้แห้งอย่างอ่อนแรงปล่อยให้คนแคระล้อมตัวเขาเอาไว้มองดูนางถูกรังแกด้วยสายตาที่เย็นชา กู้ชูหนวนยกสองมือขึ้นตะโกนเสียงดังว่าข้ายอมแพ้ข้ายอมแพ้แล้วพวกเจ้าอยากทำอะไร ก็พูดมาตามตรงเถอะ แม่ทัพหัวปัดมือส่งสัญญาณให้พวกคนแคระถอยออกมาให้หมดแค่ล้อมตัวนางเอาไว้แล้วจ้องมองนางด้วยสายตาระมัดระวัง แม่ทัพหัวพูดขึ้นว่าคิดว่าเป็นยอดฝีมือเสียอีกที่แท้ก็มีน้ำยาแค่นี้เองเหรือเทียบกับคนที่บุกแคว้นคนแคระเมื่อก่อนแล้วสู้ไม่ได้เลยนะ มีน้ำยาแค่นี้งั้นเหรอ เฮ้อ นางยังไม่ได้ใช้แรงต่างหาก ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เอาความกล้ามาจากไหนแล้วมีชีวิตถึงตอนนี้ได้ยังไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 574 พิจารณาให้เจ้าชายแต่งงานกับเจ้า คนที่ถูกกู้ชูหนวนสะบัดออกไปไม่ก็สลบไม่ได้สติไม่ก็เจ็บจนร้องครวญครางพวกหมอแบกกล่องยามารีบรักษาให้พวกนางแต่ละคนต่างก็มีสีหน้าลำบากใจ แม่ทัพพวกนางบาดเจ็บสาหัสมาก เกรงว่าจะรักษาไม่ได้แล้ว แม่ทัพไม่ได้การแล้วหนึ่งในคนที่บาดเจ็บสาหัสมีองค์หญิงรัชทายาทด้วยทหารคนหนึ่งรีบเข้ามาพูด แม่ทัพหัวแทบล้มทั้งยืนพูดอย่างตกตะลึงว่าเจ้าว่ายังไงนะองค์หญิงรัชทายาท นางมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คือข้าน้อยก็ไม่ทราบเหมือนกัน องค์หญิงรัชทายาทน่าจะแอบเข้ามาเจ้ากะ เร็วรีบเรียกหมอทุกคนมารักษาองค์หญิงรัชทายาทก่อนจะต้องช่วยนางให้ได้ไม่งั้นพวกเจ้าก็เอาหัวกลับมาเจอข้า นางเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของราชินีเชียวนะ พวกคนแคระยุ่งจนหัวหมุนหมอมากมายที่วัดชีพจรเสร็จแล้วต่างก็ส่ายหัวแล้วพูดอย่างหวาดผวาว่ามะ แม่ทัพหัวองค์หญิงรัชทายาทบาดเจ็บสาหัสหม่อมฉันจนปัญญาแล้วเพคะ สถานการณ์วุ่นวายไปหมดบางคนก็กังวลบางคนก็กลัวบางคนก็ออกไปอย่างรีบร้อนบางคนก็ไม่ยอมแพ้รักษาต่อไปเหตุการณ์ตรงหน้าวุ่นไปหมด กู้ชูหนวนขยับเท้า อยากลองเข้าไปดู พวกคนแคระก็เข้ามาล้อมตัวนางไว้อีกครั้ง หยุดนะเจ้าทำร้ายองค์หญิงรัชทายาทของเรา เจ้ายังกล้าขยับอีกเหรอเดี๋ยวข้าก็ฆ่าเจ้าเสียตอนนี้หรอก ข้าก็เป็นหมอเช่นกันข้าอาจจะรักษานางได้นะ ทุยแคว้นคนแคระของเรามีหมอดีๆตั้งมากมายพวกนางรักษาไม่ได้ เจ้าเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจอะไรได้ ที่สำคัญคือหมอที่ดีที่สุดของพวกเจ้ายังรักษาไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ช่วยอะไรองค์หญิงรัชทายาทของพวกเราไม่ได้ด้วย ให้ข้าลองดูดีกว่าไหมยังไงก็ไม่เสียหายอะไรนี่อย่างน้อยพวกเจ้าก็อาจจะรอดชีวิตได้ไม่งั้นองค์หญิงรัชทายาทตายพวกเจ้าทุกคนคงยากที่จะหนีพ้นจากความผิดได้ ทุกคนต่างก็มองไปยังแม่ทัพหัวด้วยแววตาที่คาดหวังรอแม่ทัพหัวตัดสินใจ กู้ชูหนวนพูดอย่างหมดความอดทนว่าพวกเจ้ามีคนเยอะแยะขนาดนี้ยังกลัวข้าแค่คนเดียวอีกเหรอเวลามีไม่เยอะแล้ว ถ้ายังไม่ปล่อยข้าอีก องค์หญิงรัชทายาทของพวกเจ้าได้ตายจริงๆแน่ ให้นางลองดูแม่ทัพหัวปัดมือส่งสัญญาณให้พวกทหารถอยออกไปแล้วพูดเตือนว่าหากเจ้ารักษาองค์หญิงรัชทายาทไม่ได้ข้ารับรองว่าเจ้าจะได้ตายทั้งเป็นแน่ กู้ชูหนวนเบะปากไม่สนใจคำขู่ของนาง เดินไปตรงหน้าองค์หญิงรัชทายาทวัดชีพจรให้นางแล้วยกตัวนางค้นสะบัดไปมา ทุกคนในแคว้นคนแคระตกใจจนสีหน้าซีเซียวไปหมด เจ้าทำอะไรนะรีบวางองค์หญิงรัชทายาทของพวกเราลงเดี๋ยวนี้นะ บังอาจเจ้ากล้าทำกิริยาไร้มารยาทต่อองค์หญิงรัชทายาทได้ยังไงทหารรีบยิงธนูนางให้ตายเร็ว คอกแคก นักธนูกำลังจะปล่อยลูกศรเมื่อได้ยินเสียงเจ้าหญิงที่ถูกยกกลับหัวกระอักไอคอกแคกทุกคนก็ชะงักทันที ทุกคนตกใจกันหมด องค์หญิงรัชทายาทฟื้นแล้ว รักษาเสร็จแล้วเหรอ กู้ชูหนวนวางตัวนางลงตบมือตัวเองก็แค่สำลักเองจำเป็นต้องตื่นเต้นขนาดนี้ไหม แค่นี้ยังรักษาไม่ได้ไม่รู้จริงๆว่าการแพทย์ของพวกนางแย่แค่ไหน องค์หญิงรัชทายาททรงพระเจริญพันปีพันปีพันพันปี องค์หญิงรัชทายาทเป็นยังไงบ้างเพคะ องค์หญิงรัชทายาทน่าจะมีอายุ 13-14 ได้หน้าตาดูอ่อนเยาว์มาก นางได้ยินแล้วก็ปัดมือแล้วพูดว่าไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้แค่หายใจไม่ออกเฉยๆเจ้าช่วยข้าไว้เหรอ ใช่ ดังนั้นปล่อยพวกเราไปได้หรือยัง ไม่ได้ เจ้าเก่งการแพทย์ขนาดนี้ เจ้าต้องอยู่เป็นหมอหลวงของแคว้นคนแคระเรา เจ้าวางใจได้ข้าไม่ให้เจ้าเป็นโดยไม่ได้อะไรหรอก ข้าจะพิจารณาให้เสด็จน้องของข้าแต่งงานกับเจ้าให้เจ้าได้ตำแหน่งที่มีอำนาจและทรงอิทธิพลที่สุดในแคว้นคนแคระของเราข้ารับรองว่าจะไม่มีผู้ใดกล้ารังแกเจ้า กู้ชูหนวนหัวเราะ นางบ้าไปแล้วหรือไง แต่งงานกับกากเต้าหู้เนี่ยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่575สนับสนุนพวกเจ้าแต่งงานกัน ฝ่าบาทเสด็จ ตามด้วยเสียงที่ดังนั้นพวกทหารต่างก็ถอยออกไปสองข้างทาง คนที่นำหน้ามาคือหญิงวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมยาวมังกรสีทองเดินเข้ามาด้วยท่ามกลางผู้คนที่ขนาบข้าง นางมาแล้วทุกคนต่างก็คุกเข่าแล้วพูดเสียงดังว่าขอคารวะองค์ราชินีองค์ราชินีทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เสด็จแม่มาได้ยังไงเพคะองค์หญิงรัชทายาทยิ้มหวานเดินเข้าไปหาอย่างเชื่อฟัง องค์ราชินีของแคว้นคนแคระอายุไม่เยอะกิริยาท่าทีที่แสดงออกมานั้นมีความเป็นหญิงชนชั้นสูงมาก การแต่งหน้าของนางจัดเต็มมากขยิบตาส่งสายตาหวานมาเป็นระยะดูออกว่าปกติต้องเจ้าชู้มากแน่ๆให้เจ้าอ่านหนังสืออยู่ในวังไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ โอ้ยเอาแต่อ่านหนังสือทั้งวันอ่านจนข้าจะโง่อยู่แล้วท่านอาจารย์บอกว่านอกจากอ่านหนังสือแล้ว ยังต้องเรียนการทหารและการต่อสู้ด้วยลูกถึงได้แอบวิ่งเข้ามาในกองทัพไง เจ้าโง่เป็นถึงองค์หญิงรัชทายาทองค์ราชินีในอนาคตของแคว้นคนแคระกลับไม่สนใจความปลอดภัยของตนเองแอบเข้ามาในกองทัพทหารยังไม่นำตัวองค์หญิงรัชทายาทออกไปอีก เพคะ องค์หญิงรัชทายาทไม่ยอมกลับไปแต่พอเห็นสีหน้าของเสด็จแม่ตัวเองบึ้งตึงจึงต้องก้มหน้าแล้วยอมกลับไปแต่โดยดี องค์ราชินีกวาดตามองกู้ชูหนวนสังเกตนางตั้งแต่หัวจรดเท้า นานมากกว่าจะละสายตาออกไปแล้วมองไปยังเวินเส้าหยี เห็นเวินเส้าหยีองค์ราชินีก็อดไม่ได้ตกตะลึง เป็นเจ้าเองหรือคุณชายเวิน ตั้งแต่องค์ราชินีปรากฏตัวขึ้นเวินเส้าหยีก็อยากหาที่หลบมากแต่ที่นี่มองไปไหนก็มีแต่หิมะไม่มีที่หลบเลยบวกกับที่ทหารของแคว้นคนแคระเยอะเกินไป เขาก้มหัวอยู่ตลอดแต่ก็ยังถูกองค์ราชินีจับได้อยู่ดี เป็นเจ้าจริงด้วยข้าคิดว่าจำคนผิดเสียอีกคุณชายเวินไม่เจอกันนานเลยนะ เจ้าตั้งใจมาหาข้าเหรอ กู้ชูหนวนไม่เข้าใจ พวกเจ้า รู้จักกันเหรอ เจ้าเป็นใครคำพูดคำจาที่องค์ราชินีพูดกับเวินเส้าหยีและกู้ชูหนวนต่างกันโดยสิ้นเชิง กู้ชูหนวนมองออกว่า สายตาที่องค์ราชินีมองนางเหมือนกับกำลังมองคู่แข่งแทบจะฉีกร่างนางแล้วด้วยซ้ำ เจ้าคนแคระนี่คงไม่ได้ชอบเวินเส้าหยีหรอกนะ ข้าเหรอข้าเป็นพี่สาวของเวินเส้าหยีเขาบาดเจ็บสลบไปนานมากระหว่างที่สลบไม่ได้สติ เขาก็พึมพำว่าอยากจะมาแคว้นคนแคระ ดังนั้น ข้าก็เลยพาเขามา ว่าไงนะ ระหว่างที่เขาสลบพึมพำว่าอยากมาแคว้นคนแคระ ใช่ข้ายังจำที่เขาเคยบอกว่าเขามีคนรักอยู่ที่แคว้นคนแคระแต่ข้าถามเขาว่าคนที่เขารักเป็นใครเขาก็ไม่ยอมบอกว่าแค่นางมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงมาก เขาได้แต่แอบชอบนาง เวินเส้าหยีมองค้อนกู้ชูหนวน ผู้หญิงคนนี้พูดโกหกตาไม่กระพริบเลยนะ องค์ราชินีได้ยินแล้วก็ดีใจมาก ถ้าไม่ใช่เพราะมีพวกลูกน้องอยู่ด้วย นางคงอยากพุ่งเข้าไปกอดเวินเส้าหยีแล้ว นางก็ยังมองเวินเส้าหยีด้วยแววตาที่ลึกซึ้งพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่นางจะทำได้คุณชายเวิน เจ้าเป็นหนุ่มรูปหล่ออ่อนโยนมากความสามารถมีวิชาการต่อสู้ที่ชำนาญตั้งแต่หลายปีก่อนที่ข้าได้พบเจอกับเจ้า เจ้าก็อยู่ในใจข้าจะสลัดยังไงก็สลัดไม่ออกข้าจะไม่เคยลืมเลย เอาแต่เฝ้ารอวันที่จะได้พบเจอกับเจ้าอีกครั้ง กู้ชูหนวนเกือบอ้วกออกมาแล้ว อี ขยะแขยงจัง เวินเส้าหยีตอนนั้นรีบจากไปน่าจะรับไม่ได้กับความเลี่ยนแบบนี้ คุณชายเวินข้าจะรีบหย่ากับสามีในตอนนี้และแต่งตั้งเจ้าเป็นสามีของข้าและสู่ขอเจ้าอย่างอลังการ กู้ชูหนวนยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วพูดว่าข้าสนับสนุนและเห็นด้วย พวกท่านหนุ่มหล่อสาวงามไม่สิต้องเป็นหญิงเก่งชายหล่อคู่สร้างคู่สมพวกท่านอยู่ด้วยกัน นี่มันคู่บุพเพสันนิวาสชัดๆน่าอิจฉาจริงๆเกรงใจเกินไปแล้ว ในเมื่อเจ้าเป็นพี่สาวของคุณชายเวินงั้นก็เป็นญาติของข้าพวกเจ้ามาจากแดนไกลคงเหนื่อยแย่ข้าจะรีบให้คนไปจัดเตรียมงานเลี้ยงวันนี้จะต้องดื่มกับเจ้าสัก300แก้ว น้องชายของข้าขี้อายเขาชอบท่านแต่กลับไม่กล้าพูดออกมาเกรงว่าจะรู้สึกว่าตัวเองสูงเกินไปจะไม่เหมาะสมกับท่าน ดังนั้น ฝ่าบาท ท่านก็เข้าใจนี่ องค์ราชินีอึ้ง นางเข้าใจดี เขาไม่รังเกียจที่นางเตี้ยนางก็ขอบคุณฟ้าสวรรค์แล้วล่ะ จะรังเกียจที่เขาสูงได้ยังไง ดังนั้นเขาแอบบอกกับข้าว่าในวันแต่งงานข้าจะอยู่ร่วมงานไม่ได้ไม่งั้นเขาจะเขินมากท่านว่าข้ามีแค่น้องชายคนเดียวคำขอนี้ไม่รู้ว่าเขาเก็บอัดอั้นไว้ในใจมานานเท่าไหร่ เวินเส้าหยีกระตุกมุมปาก หลับตาอย่างทนไม่ไหว เขาพยายามข่มอารมณ์โกรธเอาไว้บอกตัวเองว่าอย่าโกรธ แต่ทว่าความโกรธของเขาก็ยังท่วมท้นออกมาโดยเฉพาะตอนที่นางพูดจาไร้ยางอายออกมาติดต่อกัน องค์ราชินีเข้าใจได้ทันทีข้าเข้าใจแล้วตามหลักแล้วข้าควรจะเคารพคุณชายเวิร์น แต่ยังไงเจ้าก็มาจากแดนไกลแถมยังเป็นพี่สาวของคุณชายเวิร์นอีก เฮ้อไม่เป็นไรหรอก ข้าคิดมาแล้ว ในเมื่อน้องชายไม่อยากให้ข้าเข้าร่วมงานแต่งด้วยงั้นข้าก็ไม่เข้าร่วมก็ได้ยินมาว่าทางเหนือของแคว้นคนแคระแดนเหนือสุดมีบรรยากาศที่งดงามมาก ข้าอยากไปชมบรรยากาศนั้นดูรอพวกท่านแต่งงานกันแล้วข้าค่อยมาดื่มเหล้าอวยพรพวกท่านแล้วกัน องค์ราชินีหุบยิ้มเจ้าจะไปแดนเหนือสุดเหรอ ทำไมเหรอหรือว่าท่านกลัวว่าข้าจะขโมยอะไรของที่นั่นหรือทำอะไรที่นั่น ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เจ้าเป็นพี่สาวของคุณชายเวิร์นแถมยังส่งคุณชายเวิร์นมาจากแดนไกลข้าขอบใจเจ้ามากไม่ว่าเจ้าอยากทำอะไรข้าก็จะสนับสนุนเต็มที่แต่ว่า แต่อะไร แต่แดนเหนือสุดอันตรายมากหลายพันปีมานี้มีคนเข้าไปนับไม่ถ้วน แต่ก็ออกมาไม่ได้เลย มีเพียงคุณชายเวิร์นที่ออกมาได้ องค์ราชินีบอกว่าที่นั่นอันตรายมาก ไม่รู้ว่าที่นั่นอันตรายยังไง คือว่าที่นั่นมีมังกรน้ำแข็งระดับ7ระดับ7เชียวนะ กู้ชูหนวนรู้สึกผิดหวัง นางคิดว่าจะถามอะไรจากปากองค์ราชินีได้เสียอีก ไม่คิดว่านางไม่รู้อะไรเลย วางใจได้ข้าไม่เข้าไปในที่ลึกของแดนเหนือสุดหรอก แค่อยากเชยชมบรรยากาศภายนอกเท่านั้น นี่ พูดตามตรงนะท่านพ่อของท่านกับเวิร์นเซาหยีมาเข้าฝันข้าบอกว่าเขาอยากไปชมบรรยากาศแดนเหนือสุด พ่อที่ตายไปของเวิร์นเซาหยีมาเข้าฝันข้ามาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ท่านว่าถ้าข้าไม่ไป ก็กลายเป็นลูกอกตัญญูน่าสีเฮอ ท่านว่าข้าควรทำอย่างไรดี เวิร์นเซาหยีมือสั่นพูดอย่างโมโหว่ากู้ชูหนวน นางยังไร้ยางอายได้กว่านี้อีกไหม องค์ราชินีตกใจเจ้านามสกุลกู้เหรอ ใช่แล้ว พ่อที่ตายไปของข้ากับเวิร์นเซาหยีแต่งงานเข้าบ้านฝ่ายหญิง ดังนั้นคนหนึ่งนามสกุลตามแม่อีกคนนามสกุลตามพ่อ พุ่ง กู้ชูหนวนเอาแต่พูดว่าพ่อที่ตายไปของข้ากับเวิร์นเซาหนีทำเอาเวิร์นเซาหยีโกรธจนเลือดพุ่งออกจากปาก กู้ชูหนวนรีบเข้าไปกดจุดให้เขาพูดไม่ได้ชั่วคราวพลางพูดขึ้นอย่างตกตะลึงว่าท่านดูสิอาการป่วยของน้องชายข้ากำเริบอีกแล้ว เขาอยากแต่งงานจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว อย่ารออยู่เลยรีบแต่งงานเถอะ ทหารบอกลงไปรีบจัดการงานแต่งเดี๋ยวนี้ข้าจะสู่ขอสามี เพคะ ช้าก่อนองค์ราชินีงั้นท่านอนุญาตให้ข้าไปแดนเหนือสุดหรือไม่ถ้าท่านไม่อนุญาตข้าคงเอาน้องชายให้ท่านไม่ได้กตัญญูเป็นที่หนึ่งข้ากับน้องชายไม่อยากเป็นลูกอกตัญญูได้ข้าอนุญาตแล้ว ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือรีบจัดงานแต่ง ได้เลยยินดีกับฝ่าบาทด้วยเพคะ เช่นกัน บนหัวของเวินเซาหยีมีอีกาบินผ่านไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ